นะครับวันนี้ก็จะมาขออธิบายวิธีการค้นหาแปลงนะครับนำเข้ามาตรา10และออกผท7อัตโนมัติใน ltax online เริ่มต้นนะครับการค้นหาแปลงนั้นเราสามารถนะครับเลือกเมนูจากโปรแกรมเสริมเรา ก็คือเมนูคำว่า แผนที่ทั่วไป เมนูนี้นะครับแล้วก็เลือกคำสั่งว่าดูแปลงนะครับดูตำแหน่งแปลงที่ดิน พอคลิกดูตำแหน่งแปลงที่ดินแล้วนะครับโปรแกรมเราจะย่อลงไปแล้วก็จะเห็นรหัสแปลงที่ดินปรากฏขึ้นมา อยู่ตรง ข้างหลังแบบนี้นะครับก็จะมีรหัสแปลงปรากฏขึ้นมาท่านคลิกคำว่าดูแปลงนะครับ แล้วก็แผนที่ก็จะปรากฏขึ้นมาให้เห็นภาพเป็นแปลงที่ดินแบบนี้นะครับพอคลิกไปดูแปลงอื่นนะครับแผนที่ก็จะวิ่งไปปรากฏให้เห็นภาพของแปลงอื่นแบบนี้ นะตำแหน่งแปลงก็จะปรากฏให้เห็นภาพทันทีนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนอกจากการดูแปลงแล้วนะครับสามารถคลิกที่ดู ลักษณะของแปลงได้นะครับพอท่านคลิกตรงปุ่ม ที่เป็นลักษณะสีแดงตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นตำแหน่งแปลงที่ดินลักษณะของกายภาพของแปลงที่ดินให้เห็น แบบนี้นะครับก็เป็นบ้านอยู่อาศัยตึกชั้นเดียวสามารถระบุได้นะว่าลักษณะ การใช้ประโยชน์ของบ้านของแปลงนั้นเป็นยังไงนะเราสามารถระบุ การใช้ประโยชน์ของแปลงที่ดินได้ว่าเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับบ้านตึกชั้นเดียวอันนี้คือสามารถดูลักษณะกายภาพของตัวแปลงที่ดินได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับทีนี้เมนูนี้ที่เราพัฒนาขึ้นมาใหม่ นะครับก็คือสำหรับผู้ที่อบรมใน รุ่นนี้นะครับก็เมนูที่เราพัฒนาขึ้นใหม่ นอกจากนะครับเดิมทีนั้นเมนูที่เราพัฒนาขึ้นมาแล้วก็คือเมนูของการวาดแปลง ใน ltax online นะครับแต่จะไปเชื่อมกับ ltax Grid อัตโนมัติ ผมจะขออนุญาตสาธิตการวาดแปลงในกลุ่มที่เป็นแปลงนี้นะครับ อยู่ใน 01A 033 นะครับเมนูการวาดแปลงคือเมนูนี้นะครับวาดแปลง เราก็เลือกวาดแปลงได้เลยเราก็เลือกวาดแปลงนะครับแล้วก็สมมติผมจะวาดตรงนี้ เราก็คลิกตามเส้นแปลงไปเลยนะครับซึ่งจัดเก็บนั้นนะครับตามที่เคย อบรมมานะครับก็บอกว่าเมนูนี้ง่ายขึ้นนะเราจะวาดตามเส้นไปเรื่อยๆนะครับตามเส้นขอบเส้นไปเรื่อยๆแบบนี้ นะจุดสุดท้ายกับจุดสิ้นสุดจะต้องบรรจบกัน ก็จะได้แปลงแล้วนะครับทีนี้เราก็เลือกที่แปลง นะครับเลือกที่แปลง แล้วก็คลิกแก้ไขนะครับก็ใส่รหัสแปลงได้เลย อย่างแปลงนี้นะครับรหัสแปลงที่ผมจะใส่ก็อาจจะเป็น 01 A 003/001 แบบนี้นะครับผมจะใส่แปลงข้างๆแล้วก็กดถูกต้องไปเลยนะครับแปลงก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะ ปรากฏขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับอันนี้คือแปลงที่เราวาดขึ้นมา ทีนี้ต่อมานะครับ เมนูที่เราจะทำอีกเมนูหนึ่งก็คือเมนูการแบ่งแยกแปลง แบ่งแยกแปลงนะครับผมจะสาธิตแปลงที่มีการแบ่งแยกให้ท่านเห็นภาพ นะครับเราสามารถนำเข้าไฟล์มาตรา 10 โดยคลิกตรงนี้นะครับ ตรงนี้นำเข้าไฟล์มาตรา 10 ที่มีการแบ่งแยกเราก็คลิกเพิ่มแปลง เพิ่มมาตรา 10 เข้ามานะครับเราก็ไปหามาตรา 10 ก่อนว่ามาตรา 10 เราเก็บไว้ตรงไหน ยกตัวอย่างเช่นที่ตอนนี้นะครับผมก็เก็บไว้ในไฟล์อบรมนะครับแล้วก็ในมาตรา 10ในเดือนมกรานะครับเราก็เลือกนำเข้าไฟล์ที่เป็นมาตรา 10 เรานำเข้าไป แล้วก็ แปลงที่ดินก็จะไปปรากฏนะครับในไฟล์ตรงนี้แล้วก็มีชื่อเจ้าของแปลงที่ดินให้เรียบร้อยเลยนะครับก็เชื่อมชื่อให้เรียบร้อยเลย แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับมีการเชื่อมชื่อให้เรียบร้อยเลย ทีนี้ผมจะขออนุญาตสาธิตนะครับวิธีการวาดแปลงหรือแบ่งแยกแปลงให้ท่านเห็นภาพ นะ วาดแปลงเราก็อย่างที่ท่านเห็นภาพนะครับเราก็วาดแปลงก็คือใช้เมนูนี้ในการวาด แปลงก็คือเมนูนี้ในการวาดแปลงนะครับเราก็เลือกเลยวาดแปลง อย่างนี้นะครับวาดตามเส้นแดงได้เลย ถ้าแปลงที่เป็นลักษณะของมาตรา 10เราก็วาดตามเส้นแดงได้ อย่างนี้นะครับวาดไป ตามเส้นแดง เสร็จแล้วนะครับเราก็ เลือกที่แปลง เราก็เลือกว่าเราจะเลือกอะไร บล็อกโซนนะครับหรือแปลงที่ดินเราก็เลือกแปลงที่ดิน เราก็คลิกแก้ไข แก้ไข ใกล้แปลงไหนใส่แปลงนั้นนะครับเป็น0 6 4 นะ 0 8 4/001 แบบนี้นะฮะนี่คือการ วาดแปลงที่ตามข้อมูลของกรมที่ดินที่ให้มา เราก็จะวาดแปลงตามนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับเนื่องจากการวาดแปลงแล้วเรามีการแบ่งแยกแปลงก็คือแปลงนี้นะครับที่มีการแบ่งแยก เราก็ใช้เมนูใหม่นะครับที่เราพัฒนาขึ้นมาก็คือเมนู รูปของรูปกรรไกร นะครับ เราก็เลือกเมนูนี้ก็ทำการโอเค แบ่งแยกแปลงนะครับกดโอเคนะ เมื่อกี้ผมอาจจะตัดยังไม่ขาดนะครับก็วาดแปลงก่อน โอเคคลิก นะครับก็กดโอเค ทีนี้นะครับขั้นตอนเมื่อกี้ก่อนที่เราจะไปทำการเลือกแปลงนะครับเราต้องกดบันทึกก่อน บันทึกการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก่อน นะครับบันทึกการเปลี่ยนแปลง ตรงนี้นะครับเมื่อเราวาดแบ่งแยกแปลงเรียบร้อยแล้วเราก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลง ก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงก็โอเคไป แปลงก็จะโดนแบ่งแยกนะครับผมจะมาตรา10ออกให้ท่านดู นะครับแปลงก็จะโดนแบ่งแยกออกมา แบบนี้กับแบบนี้ซึ่งรหัสก็จะใส่ให้อัตโนมัติ เราก็ไปปรับรหัสให้ตรงกันนะครับก็จะมีการแบ่งแยกไปแล้ว อันนี้การแบ่งแยกแปลงนะครับที่เป็นเมนูพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ เมนูแบ่งแยกแปลง ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ เมนูต่อไปนะครับ นำมาตรา10เข้ามา ซึ่งเมนูนี้นะครับเป็นเมนูพิเศษที่เราพัฒนาขึ้นมาเพิ่มอีกนะครับก็คือการนะครับพิมพ์ มาตรา10ทั้งหมดนะครับ แล้วก็สั่งพิมพ์มาตรา10นะครับทั้งหมดเราก็คลิกเลยพิมพ์มาตรา10ทั้งหมด นะครับโปรแกรมก็จะทำการนะครับ ไป พิมพ์มาตรา10ให้เรา ตอนนี้โปรแกรมกำลังพิมพ์มาตรา10ให้อยู่ ซึ่งสิ่งที่ท่านเห็นภาพนะครับคือโปรแกรมกำลังพิมพ์มาตรา10ให้อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปพิมพ์เองนะครับระบบจะพิมพ์มาตรา10ให้ แล้วก็จะเห็นรูปแปลงขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ท่านดู นะครับมาตรา10พิมพ์ใน ltax online นะครับไม่ได้พิมพ์ใน ltax Grid นะครับสั่งครั้งเดียวแล้วโปรแกรมทำงานเองมาตรา10ก็จะปรากฏขึ้นทันที เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราสามารถปริ้นนะครับให้จังหวัดตรวจ หรือหน่วยงานตรวจมาตรวจได้นะว่าเรามีการปรับปรุงมาตรา10ให้เป็นปัจจุบัน โดยที่เราไม่ต้องไปทำใน ltax Grid แล้วนะครับทำใน ltax online ทีเดียวจบ ดังนั้นนะครับ แผนที่ของเรานั้นทั้งมีหน้าที่ในการค้นหาตำแหน่งแปลง แบ่งแยกแปลงแล้วก็ปรับมาตรา10ใน ltax online ทีเดียว โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปทำหลายโปรแกรมอันนี้คือสิ่งที่ท่านจะได้ ข้อมูลจากเราไป ท่านก็จะได้มีข้อมูลแบบนี้นำไปใช้งานสำหรับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น นะครับเพราะว่าบางครั้งหน่วยตรวจเขาก็อยากจะดูว่าเรามีการปรับข้อมูลให้เป็นปัจจุบันหรือไม่เราก็จะสามารถใช้งานตรงนี้ ในการไป เปิดให้หน่วยตรวจเขาสามารถดูได้นะว่าเรามีการปรับมาตรา10ให้เป็นปัจจุบัน รอสักครู่หนึ่งนะครับโปรแกรมกำลัง พิมพ์ผท7ลายแปลงให้เรา โอเคครับเรียบร้อยแล้วเรากดโอเคไป ทีนี้เราไปลองไปดูในดาวน์โหลดกันนะครับในดาวน์โหลด นะครับ ดาวน์โหลดก็คือตัวนี้ครับมาตรา10ทั้งหมด จะเป็นไงที่เราโหลดมาแล้วเห็นไหมครับผท7ก็จะออกมาเป็นข้อมูลมาตรา10แบบนี้ ก็จะมีรูปแปลงมีชื่อข้อมูลมีเจ้าของแปลงที่ดิน ไล่งานวาระหว่างนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลนะครับเห็นไหมครับก็จะมีชื่อนะครับเจ้าของที่ดินชื่ออะไร นะตำบลจังหวัดอำเภอแล้วก็ตำแหน่งแปลงที่ดินลักษณะเป็นยังไง อันนี้คือโปรแกรมทำขึ้นมาเองอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งทำเอง นะตัวโปรแกรมจะเป็นผู้ทำงานให้เรา อันนี้คือการพิมพ์ผท7ลายแปลงนะครับท่านก็จะได้เห็นภาพแบบนี้ แล้วก็สามารถไปเก็บเป็นลักษณะของรูปแฟ้มได้ นะว่าแปลงนี้อยู่ในเขตหรือไม่อยู่ในเขตนะครับก็สามารถตรวจสอบข้อมูลได้เลยนะครับอันนี้คือการทำผท7ลายแปลง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวอย่างให้เห็นภาพก่อน นะผมขออนุญาตเลื่อนไปแบบรวดเร็วก่อนเพื่อให้เราจะมีเมนูต่อไป อันนี้คือการทำผท7ลายแปลงนะครับ แบบนี้นะครับก็คือจำนวน48แผ่นทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับนอกจากเราทำผท7ลายแปลงแล้ว บางครั้งเราอยากจะมีผท7ลายบล็อก ดังนั้นเราสามารถเลือกที่บล็อกได้นะเลือกที่ชั้นมูลบล็อกขึ้นมา แล้วก็สามารถคลิกที่ แผนที่ที่เราต้องการทำผท7นะครับคลิกเข้าไป เราก็เลือกบล็อกนะครับแบบนี้ นะครับเลือกบล็อกแบบนี้ เลือกแบบนี้บล็อกนี้นะครับเมื่อเราได้บล็อกแล้วนะครับเราก็พิมพ์ผท7ลายบล็อก เห็นไหมครับ เมื่อเราเลือกก่อน แล้วก็เลือกบล็อกก่อน อันนี้นะครับ พอบล็อกเป็นสีเหลืองแล้วพิมพ์ผท7ลายบล็อกครับ โปรแกรมก็จะทำการนะครับพิมพ์ผท7ให้เรา ลายบล็อกคอยดูนะครับ โปรแกรมจะพิมพ์ให้ออกมาให้เรา เราก็เปิดขึ้นมาดู อันนี้คือตัวอย่างผท7ลายบล็อกเห็นไหมครับก็จะมีข้อมูลเหมือนกัน มี ชื่ออบต.นะครับหน่วยงานนะครับ แล้วก็แผนที่นะครับผท7ลายบล็อกขึ้นมาให้เห็นภาพ เพื่อให้ท่านสามารถที่จะนำไปใช้ข้อมูลในการทำด้านอื่นได้นะครับนี่คือผท7ลายบล็อกนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สามารถพิมพ์ผท7ลายบล็อกได้แล้วลายแปลงได้นะครับนี่คือข้อมูลที่เราจะใช้งานนะครับ ลองไปบล็อกอื่นนะครับบล็อกอื่นดู บล็อกนี้นะครับเราก็พิมพ์เป็นบล็อกดูนะครับ ดูนะครับว่าแผนที่จะขึ้นมาปรากฏให้เห็นบล็อกนี้หรือไม่ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีนะครับ ผมเปิดให้ท่านดูอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้คือผท7ลายบล็อกขึ้นมา ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีแผนที่แบบนี้นะครับ แล้วก็มีชื่อผู้ตรวจมีอะไรเรียบร้อยนะครับสำหรับผท7ลายบล็อก แบบนี้นะครับก็คือให้ท่านเห็นภาพได้เลยนะครับเราสามารถพิมพ์ผท7ลายบล็อกใน ltax online ได้แล้ว เราไม่ต้องไปทำหลายโปรแกรมนะครับ อันนี้คือสาธิตให้ท่านเห็นภาพของการใช้งานของ ltax online นะที่เราใช้งานในการควบคู่กับตัว ltax online แล้วก็ตัวแผนที่ร่วมกันนะเพื่อให้เห็นภาพแบบนี้ อันนี้คือให้เห็นภาพการทำงานก่อนนะครับ เราก็ สามารถทำงานได้ อันนี้นะครับ survey ได้ตรวจสอบได้ ทำผท 7ทำมาตรา 10ทำอะไรได้หมดนะครับทุกวันนี้ ltax online มีศักยภาพสามารถทำได้แบบนี้แล้ว ดังนั้นก็ท่านที่มาอบรมนะครับ ท่านจะได้โปรแกรมเราไป และนำไปใช้งานเพื่อเป็นประโยชน์ของท้องถิ่นต่อไป วันนี้ก็ขออธิบายไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ